ก็หวั่นเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็แจงโพสต์รูปยืนยันไม่ได้ติดโควิด-19 สำหรับนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตพี สะเดิดหรือว่าพีรพัฒน์ สวัสดิ์มูลครับ หลังจากมีรูปแอดมิทเข้าโรงพยาบาล โดยเจ้าตัวนะฮะได้โพสต์รูปตนเองที่กำลังชู2นิ้วนั่งอยู่บนเตียงผู้ป่วยในห้องพักภายในโรงพยาบาลผ่าน IG ส่วนตัวครับ พร้อมข้อความประมาณว่าไม่ได้ติดโควิดนะครับ มารักษาระบบทางเดินอาหารครับ ขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรดูแลดีมากๆ โดยในคอมเมนต์นะฮะก็มีคนในวงการบันเทิงเนี่ยให้กำลังใจให้หายไวๆ อาทิคุณแพนเค้กเขมนิจ คุณแอนซีเรียมนะครับ คุณแว่นใหญ่ รวมถึงเหล่าแฟนคลับอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ